Do you have everything?
ผมนี่ใส่ burst ใส่ Counter Strike อยู่เนี่ย <laughs> ไกล อยากเห็นได้ชัดเลย แต่ก็อาจจะเป็นข้อดีก็ได้ครับ พวกคุณอาจจะได้ยิงมันฟรี กัน 4-5 นัดอยู่อะแต่ผมก็จะล่อมันเข้ามาให้ได้อยู่นะ
I'll draw its attention.
ไอ้เฮียไม่เดิน เฮ้ย จังหวะเนี้ยผมวาง นี่ได้ ผมวางนี่ได้ ได้
I set a trap!
<laughs> แบนกีตาร์เหรอ แบนเพลงเหรอ What the fuck คุยค้อน3อันเนี่ยนะ แต่ไม่แน่เขาอาจจะเล่นเพลงให้กำลังใจกับอะไรนะ ให้กำลังใจโอลิเวียไง ให้โอลิเวียแบบสุดยอด power เมื่อกี้มันยิงใส่ผมแบบเต็มเต็มเหนียวเลยนะ แล้วก็ไปยืนไกลมากเลยนะ เฮ้ย Corrupted Mantle ผมมาแล้วนี่ว่า แล้วมันถอยไปลงกับดักเลยเนี่ยนะ what the fuck ว่ะ ผมหลีกเลี่ยงที่จะไม่ยิงอยู่ ผมหลีกเลี่ยงจะไม่ยิงอยู่ ใครก็ได้จัดที่ สวย ซ้ายมือผมกับหลังป๊อปปี้มีกับดักครับ ตกตก Wound destroy wound destroy ออนโบรก จะหนียัง โอ้ยมันจริง กระโหลกขึ้นแล้วกระโหลกขึ้นแล้ว โดนปาด โดนแทงด้วยโอ้ย ผมลุยพอร์ตแล้ว โอ้ย new record แน่นอนจังหวะนี้เอาให้ร่วง ถ้ากูไม่ตายนะถ้ากูไม่ร่วงก่อนมอนนะ เอ้ย let's go 4 นาที sub 5มาแล้ว let's go ขอวิ่งไปดูอันดับครับ <laughs> ขอวิ่งไปดูอันดับครับ สับขาไปดูครับติด top 500คือพอใจแล้ว <laughs> สับขาไปดูครับ ใส่กรอบเข้าเฟรมสีทองไว้ครับว่าพอแล้ว396ครับผม let's go.